望你余生涉水而去的孤独。
หน้าอาจไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แล้ว เจ้าโกรธข้าไหม
หลวงเฟยแต่เดิมก็ค่อนข้างเย็นทั้งยังดื่มยาขับความร้อนไปไม่น้อยครั้งที่แล้วยังกล่องพระสกุลตกพระโลหิต พระวรกายได้รับความเสียหาย
ได้รับความเสียหาย เสียหายยังไง
หากยังไม่มีตำรับยาดีๆ มารักษาต่อไป เกรงว่าในภายหน้า
อย่ามัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเกรงว่าภายหน้าอะไร
เออฝ่าบาทอย่าทรงกริ้ว
เอ่อเอ่อ ฝ่าบาท พวกบ่าวออกไปสักครู่ก่อนจะดีกว่าพะยะค่ะ
ว่ามา
ทูลฝ่าบาท เกรงว่าในภายหน้าสู่หลงเฟย จะไม่อาจทรงพระครรภ์ได้พะยะค่ะ
ไม่อาจจะตั้งครรภ์ได้อีกเหรอ
กระหม่อมทำเต็มที่แล้ว สำนักหมอหลวงทั้งหมด ได้หาตำรับยาจนทั่วแล้วเพียงแต่ ไม่มีอะไรคืบหน้ามากนัก แต่กระหม่อมจะต้องทุ่มเทเต็มที่ในการหาตำรับยาที่ดีเพื่อสู่หลงเฟยพะยะค่ะ
ขอบคุณท่านหมอหลวงลี่
กระหม่อมทูลลา
ฝ่าบาท หลายวันก่อนฝ่าบาทตรัสว่าจะช่วยหม่อมฉันหาม้ามาตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอเพคะ ตอนนี้หาม้าตัวนั้นพบหรือยัง
เออ หาเจอแล้ว หาเจอแล้วข้า หาม้าตัวเมียอายุหนึ่งปีครึ่งมาให้เจ้า นิสัยอ่อนโยน เป็นม้าที่ดี เวลาวิ่งใต้แผงคอจะมีเหงื่อสีแดง <laughs> ทำไมมือเจ้าถึงเย็นเช่นนี้
ตั้งแต่เล็กหม่อมฉันก็มักจะมือเท้าเย็นอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลพระทัยเพคะ
ภายหน้าอาจไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แล้ว เจ้าโกรธข้าไหม
ที่จูเนียน วังหลังของเสด็จพ่อหม่อมฉันมีสนมยี่สิบกว่าคน สตรีที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งก็มีมากมายนับไม่ถ้วน คนที่ไม่มีวาสนากับบุตรธิดาก็มีมากมาย หากในภายหน้า หม่อมฉันไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อีก ก็หมายความว่าหม่อมฉันไม่มีวาสนาในเรื่องนี้ ไม่มีอะไรต้องโกรธแค้นเพคะ
เจ้าอย่าไปฟังพวกเขานะข้ารู้ดีที่สุดแล้วคนในสำนักหมอหลวงพวกนี้ พวกเขาชอบบอกว่าอาการป่วยเล็กน้อยนั้นหนักหนาแล้วอาการป่วยหนักก็รักษาไม่หาย พวกเขาแค่ปัดความรับผิดชอบรักษาชื่อเสียงของตัวเองรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ เจ้าอย่าได้ฟังพวกเขาเด็ดขาดนะ ข้าจะต้องรักษาเจ้าให้หาย เจ้าจะต้องรักษาหาย